นั่นอะไรอ่ะ ด้วย จะมาสำรวจทางเข้ากันนะครับผม
ที่บ้านเดี่ยว ที่ไหนคะลูก
พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ ฝั่งนี้นี่
ตอนนี้เราอยู่บ้านไคเซ็น home ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ฝั่งนี้เราไปที่ไหนนะ
ฝั่งนี้เราไป
โลตัส
โรงเรียนแล้วก็ลงโลตัสครับผมโรงเรียน
เพียงกิโลกว่าๆนะคะ ไม่ไกลนะคะ
โลตัสกิโลกว่าๆส่วนโรงเรียนก็เมตรกว่าๆฮะ
กิโลกว่าๆลูก
มันก็รวมเป็นเมตรได้ครับผม
<laughs> กิโลกว่าๆนะคะ ฝั่งนี้นะ ก็ไปโลตัสใหญ่นะคะ แล้วก็โรงเรียนพนัสพิทยาคาร โรงเรียนพนัสศึกษาลัยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็รถไม่ติดนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ออกไปเพียง 200 เมตรนะคะ ก็จะเจอถนนดำนะคะ ซึ่งสามารถที่จะไป ฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ไปอมตะนะคะ ส่วนฝั่งขวามือฝั่งนี้นะคะ ไปมีสถานที่ราชการนะคะ เป็นโรงพยาบาลหรือว่า เป็น อำเภอพนัสนิคมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชวนนิวตันนะคะ เข้าไปดูนะคะ โอ้ยซอยกว้างมากๆเลยค่ะนิวตัน พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม ได้ครับผม น้องติวเตอร์นำไปเลยครับ
ตรงนี้ น้องติเตอร์กับพี่ตั้นก็จะ พาไปดูนะคะว่าบ้านของเราทำอะไรกันบ้างนะคะ พี่ตั้นตรงนี้ถนนกว้างมากเลย
ครับ
นิวตันขยายถนนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผม
เป็นพ่อกรใช่ไหม
ไม่ใช่หรือเปล่าฮะข้างหน้าใช่ที่เป็นแบบทางขึ้น
พ่อกรก็ทางโครงการเรานะคะก็
ข้างหน้าใช่ครับ
ทำการขยายถนนข้างๆนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ กว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าไปเพียง100-200 เมตรเท่านั้นนะคะ เราก็ ทางด้านขวามือนะคะ เราก็จะเจอเป็น บ้าน อันนี้หลังที่เท่าไหร่คะพี่ตั้น
ตรงนี้เหรอครับผมหลังที่3ครับ
หลังที่3นะคะสำหรับบ้าน มินิมอลมินิใจของเราเป็นหลังที่ 3นะคะ
ครับผม บ้านเรามี3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องโถงใหญ่กันนะครับผม
ค่ะ ที่เห็นอยู่ถนนกว้างๆนี่นะคะ
ครับผม
ฝั่งนี้นะคะ
ไอ้ตรง
ก็จะเป็นถนนสาธารณะ
ทางฝั่งเนี้ยเราแบบเติมเองครับผม นะครับ นี่คือทางขึ้นครับผม
นี่คือทางเชื่อม ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็เราก็ทำถนนนะคะ เพื่อที่จะมาต่อกับซอย บ้านของเรานะคะ ก็
หลังที่สามยังไม่เสร็จดีครับผม
หลังที่3ช่างทำอะไรกันอยู่นะ
ช่างกำลัง ทำอะไรอยู่นะครับผมเนี่ย มีปูนกระเบื้องเยอะเลยครับ
เราไป ข้างหน้านี่ทำเป็นรั้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้นี่เขา
ทำเป็นรั้วฮะ
อันนี้เขากำลังเทเสาเพื่อที่ต่อให้มันสูงขึ้นใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือคานเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
แล้วก็จะมีอิฐรูด้วยครับตรงเนี้ยจะมีอิฐรูทุกหลังจะมีอิฐรูครับผม
กระเบื้อง เดี๋ยวเราเดินไปดูของจริงเนาะเดี๋ยวเราดูหลังนี้ก่อนไหมคะ
ครับ โอเคครับผม
กระเบื้องนี้เราปูที่ไหนคะพี่ตันห้องน้ำกับห้องครัวใช่ไหม
ก็ห้องน้ำกับห้องครัวครับผม
อ๋อแล้วเขา
ไอตรงเนี้ยเป็นของหน้าบ้านฮะ
อ๋อก็คือ หน้าบ้านในครัวแล้วก็ห้องน้ำ
ครับ อันนี้ห้องน้ำครับผมสีขาวๆห้องน้ำ
อ๋อ ห้องน้ำเรามีหลายสีเนาะ
ครับ
ข้างใน
ส่วนอันนี้ก็เป็นไออะไรนะฮะ
หลบช่างนิดนึงนะ
โอเคครับ
ช่างก็แบกคิ้วนะคะซึ่ง เพิ่งไปซื้อมานะคะคิ้ว ที่จะมาใส่ที่ห้องน้ำนะคะ ช่างก็กำลังแบกเข้าไปข้างในนะคะ เดี๋ยวนิตันพาไปดูนะคะ
ตอนนี้เราจะพาเข้ามาดูในบ้านที่ยังไม่เสร็จนะครับผม
ค่ะไปดูกันเลยนะคะว่าตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรกันอยู่นะคะนำทีมโดยน้องติวแล้วก็นิวตันนะคะ
ไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้ติดไอ้ อันนี้ครับผมเนี่ยไอ้ประตูเลื่อนฮะ
อ๋อประตูเลื่อนเดี๋ยวเรานิวตันเดี๋ยวพาไปดูของจริงหน่อยได้ไหมใช่ไหม
ก็รอคลิปหน้าได้ไหมฮะ
รอคลิปหน้าเนาะนิวตันพาดูตรงนี้ก่อนนะคะ
ตรงนี้จะติดตั้งหน้าต่างบานกระทุงครับผม
อ๋อนี่หน้าต่างบานกระทุ้งนะคะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม ตอนนี้เขากำลังติดกระเบื้องในห้องน้ำอยู่ครับผมหลังเนี้ย
ไหนจะเคาะเดี๋ยวนิวตันเข้าไป
โอเคครับ
นิวตันเข้าไปก่อนนะโอ้กระเบื้องนิวตันนี่คือสวยอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอ้กระเบื้องสวยมากๆเลยอันนี้
ยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ต้องรอคลิปหน้าคลิปหน้าเราจะไปดูบ้านตัวอย่างครับผม
อ๋อคลิปหน้านิวตันจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะก็นี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่นิวตันได้บอกไว้นะคะก็จะเป็น ปูผนังก่อนนะคะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะ
ว่าแต่
อันนี้เป็นห้องนอนห้องใหญ่ใช่ไหมคะลูก
ครับผมว่าแต่
เอ๊ะที่เห็นอยู่กว้างๆนี่เอาไว้ใส่อะไรคะพี่ตัน
ก็แบบบางคนก็สงสัยว่าไว้ใส่อะไรก็ไว้ใส่แบบหน้าต่างวงกลมครับผม ก็แบบไปดูในคลิป
คลิปที่แล้ว
ของเมื่อวานครับผม
ค่ะคลิปที่แล้วนิวตันก็ได้
นะฮะ
ให้ดูไปเนาะ
ฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมครับผมติดหน้าต่างบานกระทุงครับ
บ้านกระทุ้ง อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่ตั้นพาไปดูนะคะ
อันนี้ก็เพียงแค่ห้องแรกนะครับผม
อันนี้คือห้องนอนใหญ่ใช่ไหมคะที่ยังไม่เสร็จนะคะ
ครับ อันนี้ห้องนอนแบบกลางครับผม
ห้องนอนกลางนะคะห้องนอนที่อันนี้เป็นห้องนอนที่2
ครับ
และอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่3ที่พี่ตั้นได้บอกไว้
ถูกต้องแล้วครับผมห้องนอนที่
ส่วนฝั่งนี้นะคะ
ส่วนฝั่งนี้เป็นห้องครัวครับผม
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว
ครับ
อ๋ออันนี้แถมห้องครัวแบบว้าวๆแบบนี้เลยเปล่าคะ
ครับผม
อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
โครงการเรามีการต่อเติมห้องครัวด้วยครับผมฝั่งเนี้ยฮะมีการต่อเติมห้องครัว
ข้างหลัง ห้องครัวแล้วก็ทำเป็นหลังคาใช่ไหมคะไม้ระแนงนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะส่วนห้องน้ำห้องนี้ก็ฉาบหมดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม ครับผมเหลือแค่แบบเอา
กระเบื้อง
กระเบื้องมาใส่ฮะ
อ๋อกระเบื้องมาใส่ อ๋อ
อันนี้ขอทบทวนนะครับผมโครงการเรามี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่แล้วก็1ห้องครัว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีการต่อเติมด้วยนะครับผม
อืมต่อเติม
นี่เขาแล้วก็มีของแถม อีกมากมายครับผมตัวอย่างเช่นเขามิเตอร์น้ำ
อืม
แล้วก็มิเตอร์ไฟครับ
อืมแถมหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะอย่างนิวตันก็จะพาไปดูรอบๆบ้านนะคะว่าทำเสร็จถึงไหนกันแล้ว สำหรับบ้านหลังนี้นะคะซึ่งเป็นหลังที่3นะคะ
ครับผม ตรงนี้เหลือแค่แบบเทคอนกรีตรอบบ้านครับผม
ตรงไหนคะ
นะฮะ
อ๋อเทคอนกรีตรอบบ้าน
เทคอนกรีตรอบบ้าน
เอ๊ะพี่ตั้นนั้นหลุมอะไรคะ
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่
ที่ระบายน้ำครับผมแบบจะเป็นที่ระบายน้ำแบบสาม เป็นตัวยู
อยู่ระบายน้ำรอบบ้านใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ พี่ตั้นแล้วพื้นที่ตรงนี้นี่ ทำเป็นที่จอดรถใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อทำเป็นที่จอดรถ
ทำเป็นที่จอดรถถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สามารถจอดได้ทั้งบ้านครับผมสามารถจอดได้20 กว่าคันฮะ
อ๋อถ้ามอเตอร์ไซค์จอดได้เยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับผมถ้าจอดรอบบ้าน
สามารถจอดรถได้2คันนะคะซึ่งเป็นรถยนต์นะคะ เอ๊ะถนนกว้างๆเลยนะคะตรงนี้ อันนี้ทำให้เลยเหรอคะทำให้กว้างขนาดนี้เลยคะถนน
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อถนนกว้างมากจริงๆเลยค่ะ
ครับผม ว่าแต่มีข้อสงสัยอย่างอื่นอีกไหมฮะ
อ๋อ ก็จะเห็นว่านิวตันก็ได้พามาชมถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนิวตันก็จะพาไปดูบ้านจริงข้างหน้านะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ
ครับผม
เอ๊ะที่เห็นอยู่นี่ใช่คนสวนไหมคะนิวตันคะ
ไม่ใช่ฮะ
อันนี้คือใครคะนิวตัน
เจ้าของโครงการนะผม
โอ้เจ้าของโครงการ
ทำเองหมดทุกอย่างเรื่อง ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ทำความสะอาดบ้านนะผม
โอ้อานิวตันฝากหน่อยค่ะ วันนี้
ครับผม
ฝากกดอะไรคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมและก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง
อ๋อ
1,000 ไลค์ด้วยนะครับผม
โอ้1,000ไลค์เลยใช่ไหมคะ
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับผม
ช่องไหนคะพี่ตั้นช่องไหน
ช่องกรชัยสร้างบ้าน JO1 Official
อ๋อ
ครับผม
สำหรับวันนี้นิวตัน
ทุกวันเราจะลงทุกคอนเทนต์ แล้วก็มีความแบบ
ค่ะ
มีคลิปอะไรบ้างลูกบอกว่า
บ้าบอคอแตกมากใน short ฮะ
อ๋อพอแตกใน short คือนิวตันก็คือเป็นพระเอก short เลยใช่ไหมคะลูก
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวคลิปหน้านี่พาเข้าไปดูในบ้านหน่อยใช่ไหมคะ
ครับผม
คลิปหน้านิวตันต้องไป present บ้านแล้วนะคะ
ครับ
อ๋อ
ถามเขาก่อนนะ
ใช่เพราะว่า
ช่องอะไรคะช่องอะไรคะ
ช่องกรชัยสร้างบ้านครับผม
ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะนิวตันก็ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูก
คุณนิจิวะ
วันนี้จีวะ